ชมกระทงสายที่ปล่อยลงมาในแต่ละคืนคืนละไม่ต่ำกว่า 10,000 ดวง และก็ยังมีเรือไฟขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับ ก็จะปล่อยให้ท่านได้ชม ในแต่ละคืนนะครับ เริ่มเวลาประมาณ 19 นาฬิกา ส่วนคืนวันที่ 19 แน่นอนครับท่านจะได้ชมความงามของเรือไฟ
มีจุดประทีปด้วยแม่
ทั้งสิ้นนะครับรวมทั้งอบจ.ด้วย 14 ลำนะครับ สวยงามก็มีอำเภอเมืองนครพนมศรีสงครามเรณูนครโพนสวรรค์ตราปาดมหาวิทยาลัยนครพนม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับ 7 ลำ ส่วนความคิดก็มีอำเภอธาตุพนมนาแกบ้านแพงท่าอุเทนนาว่าและดวงไฟประดับประดาทั้งสิ้น 3,000 ดวง รูปเรือไฟโชว์ของจังหวัดนครพนม นะครับเรือไฟโชว์ลำหนึ่งนะครับลำแรกเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ตรงกลางลำเรือมีองค์พระธาตุพนมหัวเรือมีพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่วนท้ายเรือนะครับมีตราสัญลักษณ์อาเซียนและสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3เรือไฟโชว์ลำที่ 2ของจังหวัดนครพนมนะครับ ดวงไฟ 3,000 ดวงเท่ากันความยาว 30 เมตรนะครับ เป็นรูปเรือพญานาคราชหัวเรือมีองค์พระธาตุพนมกลางเรือเป็นรูปประตูระบายน้ำธนมิตรนฤมิตและข้อความสุขที่สุดแอดนครพนม ท้ายเรือเป็นพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนเรือของนรข.เขตนครพนม